เพื่อนแก๊งนี้เป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันที่ภาพยนตร์รังสิตครับแก๊งสเตลฟิล์มครับวันนี้จะพาเพื่อนมาเล่นสวนน้ำ
ไปไหนนะ
พร้อม ไป
ห่วงยางมึงอ่ะ
ห่วงยางกู ห้าสี่สามสองห้าสี่สามสองผู้ชมครับเห็นปิ๋มกับจิ๋วมาหลายวันจริงๆมาแล้วผมรอวันนี้มาเลยเพราะวันนี้เพื่อนๆมากันครบแล้วครับผม
ครับผมหลายๆคนอาจจะแปลกใจนะครับว่าทำไมทริปนี้เนี่ยผมได้ชวนเพื่อนๆมากันเยอะพอดีว่าที่บ้านมีงานเปิดบริษัทใหม่ครับเลยถือโอกาสนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวขอนแก่นกันซะเลย
เพื่อนๆมาขอนแก่นทั้งทีก่อนที่จะไปเริ่มงานเนี่ยเราก็เลยพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่ก็คือ Dino water park จังหวัดขอนแก่นครับ ขอนแก่นโอเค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 ขอนแก่นก็มีสวนน้ำ ตั้งแต่ถ่ายมาไปสวนน้ำทุกจังหวัดอะตอนเนี้ยน่าจะเป็น เหมือนเป็นหุ้นส่วนครับ สวนน้ำสวนน้ำขอนแก่นก็มีที่เล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวมากมายเมื่อกี้ก็ถามพี่เขาแล้วพี่ครับพี่ครับในสวนน้ำทั้งหมดเนี่ยตรงไหนเสียวที่สุดพี่เขาก็ตอบมาด้วยความมั่นใจว่าเสียวสุดก็พี่แหละค่ะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ความในใจวะเนี่ย
ก่อยเลยมุกก่อยเลยก็เดี๋ยววันนี้ไม่มีแข่งไม่มีกิจกรรมอะไรก็จะปล่อยให้เพื่อนๆเล่นกันไป
แต่วันนี้วันนี้ต้องให้ตี้เล่นไอเนี่ย free fall free fall
เฮ้ยต้องไปทำความกูเป็น ซี อี โอ ไม่ให้กูไปเล่นอะไรแบบนี้
เอ้าก็พาเพื่อนมาแล้วไงก็ต้องเล่น
เล่นกูก่อนนะเล่นกูก่อนนะเล่นกูก่อนนะ
เราวันนี้เรามี mission ในการรีบเล่นรีบกลับรีบไปทำปั๊ม
ใช่
เพราะว่าพรุ่งนี้จะเปิดปั๊มใหม่ของตี้แล้วแม่แม่คุณแม่มีคำสั่งว่า อย่ายาวเด้อลูก กลับมาเช็ดกระจกเด้อ
ไม่เป็นไรแม่นี่คืองานถนัดของพวกเรา
พวกหนูจะรีบเล่นรีบกลับนะคะแม่รีบเล่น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 รีบกลับนะคะแม่
ตอนนี้ อีจิ๋วกลัวอีจิ๋วกับปอนกลัวอีจิ๋วกับปอนไม่กล้าเล่นอันนี้เป็นเครื่องเล่นที่เด็กมาก
ใช่ เนี่ย
ไปค่ะ
ไม่มีอะไรเลยมึงจริง
กูไปเล่นรถไฟเหาะยังดีกว่าอีกอีเหี้ย
เฮ้ยมันไม่มีอะไรจริงมันสนุกมากมึง มึงอะคิดมากมึงอะคิดไปเอง
โอ้ยไม่เอาไม่เล่น
เอ้ยมึงมันไม่มีอะไรจริงเฮ้ยมันไม่น่ากลัวเว้ยจริง
ไม่ถ้าน่ากลัวเดินลงเลย
เออเห็นไหมเขาขึ้นไปหมดเลยมันไม่น่ากลัว
ทุกคนพร้อมนะครับ โอเค หนึ่งสองไป
อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
พี่ดิงโก้ครับ
พี่ดิงโก้ครับพี่ดิงโก้ สามารถเล่นได้พร้อมกันหกคน
ใช่ครับ
สนุกครับ แล้วก็ตรงช่วงวนอ่ะมืดนะหน้าหวาดเสียว
แล้วแต่มันลุ้นนะมันลุ้นมากเลยแบบเมื่อจะออก
นะใช่เสียวท้องเลยอ่ะตอนเนี้ย
น่ากลัวไหมครับข้างบน
สบายมากเมื่อกี้ไหลลงมาคนแรกเลย
ไอ้จิ๋วอะ
จิ๋วไม่ยอมลงไอ้สัตว์
จิ๋วอะ
จิ๋วไม่ยอมลงมาอยู่ข้างบนคอเท้าอยู่ข้างบน
ไอ้จิ๋วอะ
พี่จิ๋วอาจจะลงบันไดไปอยู่
อ๋อ
จิ๋วบอกว่า ช้าหน่อยมันสูง
สบายมากสบายมากเมื่อกี้ไหลลงมาคนแรกเลย
อุ้ยเปียกเชียวเปียกเชียว
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องเล่นอะไร
Space Shooter ครับตัวตัวตัวถังใหญ่ครับเป็น Space Shooter ต้องเล่นกับห่วงยาง
ต้องใช้ห่วงยางแล้วก็ใช้หมวกกันน็อกครับ
เป็นไงบ้างปาน
หนูหลับตาตลอดเลย
อ่าแล้วครับเดี๋ยวพาไปรู้จักกับ เพื่อนที่เรียนม.รังสิตนะครับแต่ตี้ได้เกิดไปคร่าวๆแล้วว่ามีเพื่อนจากแซลฟิล์ม มา คนแรกอันนี้น้ำ
ไม่พูดไม่พูดปอนไม่พูด
อันนี้น้ำอันหนึ่งอาร์ตี้
ดีกีเคยเป็นนักแสดงภาพยนตร์เรื่องอันหนึ่งที่ถึงเป็นอย่างนี้เมื่อสิบปีที่แล้วครับ
สิบแล้ววะสิบแล้ววะ
ประมาณ
เกือบเกือบ
ห้าสอง
แล้วนี่ก็คนเก่า เคยเคยมาออกแล้วเทปเทปหนึ่ง
เซ็กซี่
ครับ
อ่ะคนต่อไป
แล้วนี่
คู่หูคู่ยักษ์
เด็กคงเด็กคงของแก๊ง พี่โก้ชื่อพี่โก้ แล้วก็นี่ เถิง
เขาแก่ต้องไปเพชรบุรีไปอุดหนุนได้ครับ
ใช่
อุดหนุนอะไรครับ
อุดหนุนอะไร
พระมัน อันเนี้ยอันเนี้ยเสียวกว่า
อันนี้เสียวครับอันนี้เสียวที่สุด
แต่อันเนี้ยเล่นได้สี่ถ้างั้นก็เล่นสองอันเลยไหมล่ะ
เป็นซีอีโอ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 ให้กูมาเล่นอะไรแบบนี้ดิ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าผ่านมาขอนแก่นนะครับผมมาได้ครับที่ Dino Water Park ครับผม เวลาเปิดรู้ไหม วันจันทร์วันจันทร์ถึงวันศุกร์กี่โมง วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผม สิบเอ็ดโมงถึงหกโมงเย็น
แล้วเสาร์อาทิตย์เหรอครับ
สิบโมงถึงสองทุ่มครับ
โอเคแล้วราคาค่าบัตร
ผู้ใหญ่หกร้อย
เด็กล่ะครับ
สี่ร้อย
คนแก่ล่ะครับ
หกร้อย
คนท้องล่ะครับ
หกร้อย
คนพิการล่ะครับ
และแต่มึง และเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้าครับ
และหลังจากที่พาเพื่อนๆไปสนุกกันแล้วครับ เช้าวันนี้เลิกงามยามดีครับ เป็นวันที่ผมทำบุญเปิดบริษัทใหม่ ธนฉัตรคอร์ปอเรชั่นหรือปตทหนองตูมครับ
อีมันเหนียว
ทำอะไรเบม
วันนี้เป็น organizer ค่ะ
ทำอะไรเต้
ทำริบบิ้นครับ
ใช่
ทำไมหนูไม่ได้สีขาว
แล้วทำไมมึงถึงมีสีขาวคนเดียวครับ
ก็ ขอแสดงความดีใจกับ น้องชายด้วยนะครับ ที่วันนี้ มีธนฉัตรคอร์ปอเรชั่น นะฮะวันนี้เราก็มาแสดงความยินดี แล้วก็เป็นเทปพิเศษของทัวร์ บ่ มีไกด์ด้วย
ปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มที่ มีเขาเรียกว่าสิ่งดีๆ ความสุขเจริญรุ่งเรืองรวยครับผมลืมมาผ่านทางกระนวนขอนแก่นน้ำพองได้หมดครับ ยังไม่ผิวยังไม่ผิวเดี๋ยวต้องรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแสงโสมก่อนมึงเจอ
ก็เก็บภาพมาฝากกันประมาณหนึ่งนะครับสำหรับบรรยากาศภายในงาน ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมที่มาร่วมเป็นเกียรติให้กับผมและกับครอบครัวครับ ผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาได้ครับปตทหนองตูม อยู่ก่อนถึงวัดพระธาตุขามแก่นประมาณ ห้า กิโลเมตรผมขอขายของนิดนึง เสร็จจากงานเมื่อเช้าช่วงเย็นของวันนี้ครับ ผมก็เลยพาเพื่อนๆมาแวะที่นี่เลย Dino Melon Farm อยู่ติดกับบ้านผมเลยครับ เดินมายังได้ แต่เดินมาก็เออนั่งรถมาก็ได้แหละ
ตอนนี้เราออกจาก ปั๊มปั๊มน้ำพอง ปั๊มน้ำพองมาตรง ไดโนเมลอนฟาร์ม
อันนี้คือน้ำตกที่เกิดจากธรรมชาติ
รายการนี้ไม่มีอะไรจริง
น้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นก็มีสถานที่เที่ยวแบบนี้นี่ทานตะวัน ใครที่แวะเวียนมาน้ำพองก็มาได้ครับผมมาเติมน้ำมันเติมน้ำมันเสร็จก็มาเที่ยวเมลอนฟาร์มแล้วก็มากิน เราแวะไปดูบ้านงูเห็นไหม มาหนึ่งอำเภอ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ได้เที่ยวตั้งหลายอย่างถูกไหมกล้องว่างไหมเออดีมาก ทำเป็นเกษตรกร ที่ไหนได้ ไม่รู้เรื่องหรอกทำเป็นแบบมีความรู้
ต้องมีการเตรียมตัวไงบ้างก่อนจะเข้าไปใน
เตรียมเลยเพราะเราใกล้จะเก็บแล้ว
นี่ คนมาก็เข้ามาดูได้หมดเลย
ไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ จะส่วนตัวนิดนึง
แล้วรู้ไหมว่าพวกเนี้ยต้นเมลอนเอาไปทำอะไร
เอาไปกินสิ
นี่ไงรู้นี่เดี๋ยวจะพาไปกินบิงซูใช่ไหม
ใช่
บิงซูเขาทำเอาเลมอนไปทำบิงซูจริงๆอ่ะเมลอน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 จะเบอร์ ที่นี่ที่นี่นะครับ บรรยากาศดีด้วยจากด้านหลังจะได้เห็นเป็น สีเขียว เขียวเขียวๆองตององตององตองตององตององตอง
อากาศดีมากเลยค่ะไม่ร้อน
เมื่อกี้มันยังบ่นอยู่เลยว่าร้อน
บอกเป็นยักษ์
ตอนนี้ทุกคน แย่งกันว่าจะกินอะไร คือตัดสินใจไม่ได้คือจะกินทุกอย่างเพราะว่าแบบ
ทุกอย่าง
เพราะไปเห็น สวนเมลอนแล้วเมนูมีแต่น่ากินทั้งนั้น
เราไม่งั้นเราก็แบบกระจายนะเอาอันเล็กมา
ตัวดีก็คือ แฟนตากล้อง อ่ะอ่ะดูใครตัวดีอ่ะ อ่ะกินอะไรบ้างอ่ะ กินอะไรเอ้า
สรุป
เอาบิงซูเมลอน
อะไรอีก
อะไรอีก
คนนี้เรื่องมากสุด
คืออะไรทำไมมันแข็งอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยเหรอ มันก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยเหรอ
ใช่นี่ไม่เคยกินบิงซูเลย
หวานมันมาก แล้วก็เมลอนหวาน
เมลอนสองสีมันมันไม่เหมือนกันมั้ย อันนี้มันกรอบ
มันคือแคนตาลูปอันนี้แคนตาลูปอันนี้เมลอน
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
เรียนมาเรียนมา
อ้าวนี่ไม่ได้เรียนมาใช่ไหม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไดโนเมลอนฟาร์ม บรรยากาศก็ดี บิงซูอร่อยชื่นใจกันเลยทีเดียวเชียวโหยดูเลยดูได้จากเพื่อนๆผมนี่แหละ แต่ละคนโอ้โห ไม่วางช้อนกันเลยทีเดียวนะ อร่อยสนุกสนานเชียวสำหรับนะครับผมสำหรับใครที่ผ่านมาน้ำพองก็แวะมาได้สังเกตง่ายๆครับละแวกเดียวกับปั๊มน้ำมันปตทน้ำพองห้างแม่ตรงสี่แยกหนองกรุงนี่เองครับ
สุดท้ายแล้วงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลา วันนี้เพื่อนๆจะกลับกรุงเทพกันแล้วครับผมเราก็ไปปิดท้ายบรรยากาศโดยที่ที่ที่ใหม่ อ่ะเจอกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันพุธเวลาสองทุ่มทาง Channel ทัวร์ บ่ มีไกด์ใน YouTube ครับ ขอให้เดินทางกลับกรุงเทพโดยสวัสดิภาพ และเทปหน้าเราจะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมแวะมาเที่ยว ขอนแก่นนะคะ
ได้ครับผม
ไป